ประเทศไทย ดินแดนที่ศรัทธาและพลังเหนือธรรมชาติดำเนินคู่กับผู้คนมานานหลายร้อยปี และในทุกยุคทุกสมัย มักจะมีผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ที่สามารถมองเห็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นล่วงหน้าได้ หนึ่งในนั้นคือพระป่าผู้เคร่งครัด ผู้มีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องญาณหยั่งรู้ และเป็นที่เคารพศรัทธาของผู้คนทั่วประเทศ หลวงปู่สังวาลย์เขมโก ท่านคือพระอาจารย์ผู้พูดคำไหน ผู้คนเชื่อคำนั้น เพราะหลายเหตุการณ์ในอดีต ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ โรคระบาด หรือเหตุการณ์บ้านเมือง คำเตือนของท่านมักเกิดขึ้นจริงจนทำให้ลูกศิษย์ศรัทธาอย่างไม่เสื่อมคลาย และในช่วงหลายปีที่ผ่านมา หลวงปู่สังวาลย์ได้เมตตากล่าวเตือนภัยครั้งใหญ่ เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่อาจสั่นสะเทือนประเทศไทยทั้งประเทศ คำเตือนที่ว่าอาจฟังดูไม่น่าเป็นไปได้ในตอนแรก แต่เมื่อดูจากสิ่งที่เริ่มเกิดขึ้นในปัจจุบัน ทั้งภัยพิบัติ ภูมิอากาศเดือด โลกแปรปรวน รวมถึงเหตุการณ์ผิดปกติหลายอย่างที่กำลังเกิดขึ้นต่อเนื่อง คำทำนายนั้นกำลังถูกนำกลับมาพูดถึงอีกครั้ง วันนี้เราจะพาคุณไปเปิดคำทำนายสำคัญ คำเตือนจากหลวงปู่สังวาลย์เขมโก ที่หลายคนเชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณใหญ่ของประเทศไทย เปิดคำทำนายหลวงปู่สังวาลย์เขมโก เตือนภัยพิบัติใหญ่ของไทย คำทำนายเตือนภัยเหตุการณ์ล่วงหน้าของหลวงปู่สังวาลย์เขมโก ที่น่าสะพรึง เหตุการณ์ที่ใครๆย่อมไม่อยากให้เกิดขึ้น จากคำทำนายท่านสนทนากับหลวงพ่อสนองกตปุญโญไว้ว่าจะเกิดภัยพิบัติต่อประเทศไทย หลวงปู่สังวาลย์เขมโก แห่งวัดทุ่งสามัคคีธรรมจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านบอกหลวงพ่อสนองกตปุญโญ เจ้าอาวาสวัดสังฆทานจังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นพระลูกศิษย์ไว้ เรื่องภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย หลวงปู่สังวาลย์พูดให้ฟังว่า สนอง ไม่ช้าพวกเราก็ตายแล้ว แต่โลกนี้จะเดือดร้อน แต่ถ้าเราอยู่ถึงก็จะเห็นภัยสามอย่าง น้ำจะท่วมภาคใต้ ฝั่งตะวันตกตายกันเยอะ เป็นครั้งที่หนึ่ง แต่ก็ตายไม่มากเท่าน้ำท่วมกรุงเทพ กรุงเทพนี่น้ำท่วมมากท่วมถึงตึกสี่ชั้นเลย สนองเตรียมน้ำมันรถไว้ให้ดีนะ เตรียมรถให้ดี อย่าใช้รถเก่า ถ้าน้ำท่วมกรุงเทพเนี่ยฝนจะตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ฟ้าจะมืดหมด ไม่มีแสงอาทิตย์ แสงตะวัน แล้วไฟดับหมด เงินไม่มีค่า เงินไม่มีความหมาย เอาข้าวตากไว้ดีกว่าตอนเจ็ดวันเจ็ดคืน หลวงพ่อสนองพูดให้ฟังอีกว่า ท่านบอกเราที่วัดอีกครั้งหนึ่งว่า เวลาฝนตกเจ็ดวันเจ็ดคืน ถ้าน้ำท่วมมาถึงชลบุรีโกยเลยนะ ไปโน่นเลย สระบุรีไปเขาใหญ่เลยจะไม่ตาย เราจะโกยไปทำไมคนเดียวล่ะ คลื่นยักษ์มาถึงชลบุรีท่วมภูเขามาเลย ท่วมไปถึงวัดทุ่งสามัคคีธรรม วัดทุ่งนี่เรานั่งพื้นน้ำเปียกหัวเรือเลยนะ น้ำไปสุดนครสวรรค์ เราบวชมานานเชื่อเราสิ แล้วก็จะเกิดสงครามพระ สงครามพระไฟจะลุกทุกหย่อมหญ้า สงครามพระจะเกิดขึ้นเชื่อเราไหม เราทำกรรมฐานมานาน ท่านบอกว่ามันเป็นกรรมของคนไทย ไปดูสิ เดี๋ยวเราตายวัดทุ่งก็เหมือนกับวัดหลวงพ่อสำเภาที่ลพบุรี เมื่อตอนหลวงพ่อสำเภาอยู่นี่เจริญมาก คนกรุงเทพขึ้นอุดมสมบูรณ์มาก ทุกวันนี้วัดเงียบเลย อยู่ที่ลพบุรี เราอยากจะพาลูกศิษย์ไปดู ตอนที่หลวงปู่สังวาลอยู่อุดมสมบูรณ์ เราอยากจะพาไปดู มันจะได้รู้ว่า สิ้นเราแล้ว สุนัขก็อดข้าว ท่านพูดเอาไว้ หลวงปู่สังวาลพูดเรื่องอนาคตให้ฟังต่อไว้ว่า เตรียมตัวไว้นะ เราก็ถามว่า หลวงพ่อแก้ไม่ได้เลยเหรอ พอไม่นานน้ำก็ท่วม ท่วมภาคใต้เกิดสึนามิ ก็จริงอย่างหลวงปู่ว่า คนจะตายกันเยอะ เคยเล่าไปแล้วไม่เล่าต่อแล้ว นี่คือคำพยากรณ์ของครูบาอาจารย์ เหลืออีกสองอย่างที่ยังไม่จริง ยังไม่ถึง ศึกพระกับน้ำท่วมกรุงเทพ คนจะตายกันเยอะ ตายมากกว่านี้ คราวนี้ท่านไม่บอกปีนะ ท่านเตือนบอกให้ระวังตัว แต่อาตมาจะมีวิธีไป เดี๋ยวจะพาไปไม่ตื่นตูม เป็นคนไม่ตื่นตูม เชื่อก็เชื่อ แต่ไม่ตกใจจะไปอย่างสวยๆ ถ้าจะตายก็ตายอย่างเตรียมตัวตายก่อน ตายยิ้มตาย อาตมาจะไม่ร้องไห้ เพราะฉะนั้น คนเราน่ะ มันต้องตาย วิบัติมันเกิดขึ้น เราไม่อยากให้เกิดวิบัติ วิบัติอย่างนี้เราไม่อยากได้ แต่ว่าป้องกันไม่ได้ ซึ่งเป็นคำนายที่สอดคล้องกับคำทำนายของปู่อินตาทิพย์ แห่งเขาตำแยอำเภอปักธงชัย เมืองโคราช หลวงปู่สังวาลท่านพยากรณ์ไว้ ที่จริงอาตมาไม่อยากออกทีวีหรอก เพราะเดี๋ยวคนจะตื่นตัว แต่ก็ดีแล้ว พวกคนทั้งหลายที่มันหลงมันจะได้เบาลงบ้าง แต่ว่าบางทีอาจจะด่าเราก็ได้ ว่าหลวงพ่อเพ้อเจ้อ คำเตือนของหลวงปู่สังวาลเขมโก อาจไม่ใช่คำทำนายที่ต้องการให้ผู้คนกลัว แต่คือกระจกสะท้อนสติ ให้มนุษย์หันกลับมามองโลกและมองตนเอง เพราะภัยพิบัติใหญ่ไม่ได้เกิดจากธรรมชาติเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ความประมาท ความโลภ และความไม่ระวัง ที่สะสมจนกลายเป็นปัญหาขนาดใหญ่ ท่านจึงเตือนว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต สิ่งสำคัญที่สุดคือการตั้งสติ ไม่ประมาท และทำความดีให้มากที่สุดในเวลาที่เรายังมีชีวิตอยู่ บางคำเตือนของท่านอาจเกิดขึ้นแล้ว บางคำเตือนกำลังจะเกิด บางคำเตือนเราอาจหลีกเลี่ยงได้ หากรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีสติและเตรียมพร้อม สุดท้ายนี้ คำเตือนทั้งหมดไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำให้เราหวาดกลัว แต่เพื่อให้เรามองเห็นความจริงของชีวิต และพร้อมรับทุกเหตุการณ์ ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เพราะอนาคตไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำทำนาย แต่กำหนดด้วยการกระทำในวันนี้ของเราเอง ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ หากคลิปนี้ให้ข้อคิด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้กำลังใจในการสร้างสรรค์เนื้อหาดีๆต่อไป เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่านมีสติ มีความดี เป็นเกราะกำบัง และปลอดภัยจากทุกภัยพิบัตินะครับ